สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวร้าน อะไรนะครับ ร้านขนมปังปิ้งนะครับ
ขนมปังปิ้งก้อนทองนะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ปังปิ้งก้อนทอง รอสอสองสามสี่นะครับ
พศ
คราวนี้มาดูเมนูนะครับเมนูมีอะไรบ้างครับ
พศ สังขยากะทิสดใบเตยยี่สิบบาท เนยนมข้นโบราณยี่สิบบาท ดาร์กช็อกโกแลตยี่สิบบาทเนยน้ำตาลยี่สิบบาทหมู หมูหยองพริกเผายี่สิบบาทสังขยา กะ สังขยาสดชาไทย ยี่สิบบาทไข่เค็มลาวายี่สิบบาทแยมสตรอเบอรี่ยี่สิบบาท ครีมครีมข้าวโพดหมูหยอง หมูหยอง
ครีมข้าวโพดยี่สิบบาท หมูหยองสวีทมายองเนสยี่สิบบาท
ครีมมะพร้าวอ่อนฝอยทองยี่สิบบาทซอสโอวัลตินยี่สิบบาทนะครับ
เฟซบุ๊กก็มีนะครับ
นี่ครับ
ปังก้อนทองสาขารามคำแหงครับโทรอะไรครับ
โทร ศูนย์ เก้า สอง ขีดเก้าเจ็ดสี่ขีดสามหนึ่งหนึ่งหกนะครับ
สวัสดีครับ อขอสั่งด้วยนะครับ นมข้นใช่ไหมครับหนึ่งก้อนแล้วก็ชาไทยด้วยนะครับ โอ้ปังปิ้งเตาถ่านนะครับ อ๋อพี่เขาใส่นมข้นไปแล้วนะครับ
ใส่เนยค่ะ ใส่เนยไปก่อน
ใส่ใส่เนยก่อนนะครับ ปังปิ้งร้อนๆเลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์นะครับ
จันทร์เสาร์อาทิตย์โอ้จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะครับ
จันทร์ถึงเสาร์เพื่อหนึ่งวันกี่โมง
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายโมงถึงสามทุ่ม
บ่ายโมงถึงสามทุ่มนะครับ
ไอ้เพิ่งเปิดเลย อันนี้บ่ายสอง
อ๋อเป็นเตาถ่านอย่างดีแล้วนะครับ
อันนี้อะไรครับ
ฝอยทองครับ
แล้วก็อะไร ไม่ออก
ฝอยทอง
แล้วก็
หมูหยองครับ
แล้วก็มี เนยกับ พริก
ขณะที่รอเราอ่านป้ายรอนะครับ
มีหมูหยองสวีทมายองเนส ครีมมะพร้าวอ่อนฝอยทองสังขยาชาไทย นมข้นโบราณ นี่ครับ
พริกหยองหมูหยองพริกเผาซอสโอวัลติน เนยน้ำตาลแล้วก็อะไรครับดาร์กช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลตสังขยากะทิสดใบเตยครีมข้าวโพดสตรอเบอรี่แยมแยมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ไข่เค็มลาวา
แล้วก็ ไข่เค็มลาวานะครับ ร้านก็อยู่ปากซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดนะครับ ใกล้ๆกับโรงหนังเมเจอร์นะ
ใช่ครับ
เมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ
ท่านผู้ชมต้องสังเกตนะครับถ้า ถ้ามาถึงเนี่ยท่านผู้ชมดูแบบว่าถ้าเห็นสะพานเนี่ยใกล้ๆกับร้านเสื้อผ้าก็เดินมาตรงนี้ประมาณบ่ายหนึ่งก็เจอไปเลยนะครับ
ครับ เขาบอกว่าขนมปังปิ้งเตาถ่านนะครับ
โทรศัพท์มีสองเบอร์ครับ
เปิดตามนี้เลยนะครับ
มี ศูนย์แปด ศูนย์แปดขีดเก้าสองสี่สามขีดสองสี่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เก้าขีดศูนย์เก้าศูนย์เก้าขีดห้าสามศูนย์เก้าครับ
ครับมี เฟซบุ๊ก มีไลน์ด้วยนะครับ
พาพา ลาบลาบ เดิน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 
สาขานี้เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณจะสามเดือนแล้วค่ะ
ประมาณสามเดือนนะครับ พวกเด็กนักเรียนซื้อเยอะไหมครับเด็กเรียนเทพลีลาครับ
เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงาน
คนทำงานนะครับ อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ไส้คราวนี้จะใส่ไส้ใช่ไหมครับ นมข้นโบราณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวชาไทย
ต่อไปก็
ชาไทย
ชาไทยนะครับสังขยาชาไทยครับ ขนมปังหอมหอมมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฝาแล้วก็ปิดว่า ขอบคุณมากค่ะ
อาคารนี้เกตตี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์นะครับทั้งสองช่องนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
ครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับขนมปังก้อนทองนะครับ ปากซอยรามคำแหงสามสิบเจ็ดนะครับ